อ่ะ เรามาดูบรรทัดฐานบรรทัดฐานของพุทธศาสนาก็คือศีลศีลก็คือตัวกิเลสที่ผมบอกนะสี่ตัวอันนี้เราพูดถึงกิเลส ตัวหยาบก่อน นะอันนี้ก็คือสุขเหมือนเดิมนะสุขก็คือสวรรค์ให้เรารู้ว่าถ้าเราขึ้นสวรรค์เรามีความสุขทุกข์ก็คือนรกทำมันอยู่สองฝั่ง นะ คำว่าสาอุปาทิเสสานิพพานเขาเรียกว่านิพพานยังมีเบญจขันธ์เหลืออยู่คำว่านิพพานยังมีเบญจขันธ์เหลืออยู่เรายังรู้จักสุขรู้จักทุกข์คือมีความพอใจและไม่มีความไม่พอใจอยู่แต่ไม่มีเจตนาในการทำความชั่ว นะเส้นกราฟมันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ก็คือเราทำความดีเห็นไหมมันก็จบไปเรื่องหนึ่ง เราเจอพระเราใส่บาตรทำความดีก็จบไปเรื่องหนึ่งเจอพ่อแม่ยกมือไหว้ก็จบไปเรื่องหนึ่งเจอครูบาอาจารย์รู้จักตอบแทนบุญคุณก็จบไปเรื่องหนึ่งเห็นไหม เราทำความดีไม่หวังผลตอบแทนเรื่อยๆกราฟมันจะตีเป็นอย่างนี้นะมันก็จะเข้าสู่ความปกติจนสุดท้าย เขาเรียกว่าธาตุขันธ์เราหมด ธาตุขันธ์เราหมดเราไม่ปรารถนาที่จะเกิดเราก็อย่างที่ผมบอกเราไม่หวังผลตอบแทนในการทำความดีเราก็ปิดข้างบนซะเห็นไหมกราฟมันจะตีไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆจนถึงธาตุขันธ์หมดนะ เจตนาทำความชั่วเราไม่มีอยู่แล้วมันก็ลบไปนะมีศีลเป็นบรรทัดฐานสุดท้ายมาถึงจุดสุดท้ายคืออนุปาทาทิเสสานิพพานก็ที่เราเรียกกันทั่วไปว่าดับขันธ์นิพพาน เพราะฉะนั้นนิพพานไม่ใช่เรื่องไกลตัว เป็นสิ่งที่เราเข้าใจว่า นิพพานก็คือถ้าตามภาษาธรรมะเขาเรียกอุเบกขา นะ คราวนี้ผมจะให้ศึกษาเรื่องนี้นิดหนึ่ง สุขอยู่ข้างบนนะ ทุกข์อยู่ข้างล่าง อันนี้เขาเรียกอุเบกขาอุเบกขาคือ เหมือนกับแก้วน้ำที่ไม่มีน้ำใส่มันจะว่างๆสภาวะอย่างนี้เขาเรียกมันว่างๆคราวนี้ ใครสุขกับทุกข์เนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะ ใครรู้จักดอกกุหลาบบ้าง ดอกกุหลาบรู้จักไหม ดอกกุหลาบเนี่ยเวลาดมแล้วหอมไหม ไอ้หอมหน้าตามันเป็นยังไง หอมเนี่ยมันไม่มีหน้าตาสุขทุกข์มันก็เป็นลักษณะแบบนั้น มันเป็นสภาวะที่เรารับรู้ด้วยตัวเองว่านี่มันคือสุขคือทุกข์แต่ถามว่ามันเป็นสภาพเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่สามารถระบุหน้าตามันได้เราถึงเรียกว่าสุขหรือทุกข์หรือเหมือนกับว่า เด็กคนหนึ่งที่เขากินข้าวไข่เจียวแล้วอร่อย กับผู้ใหญ่กินข้าวกะเพราไก่แล้วอร่อย นะเด็กกินข้าวไข่เจียวแล้วมีความสุขผู้ใหญ่กินข้าวไข่เจียวก็มีความสุขถามว่าคนสองคนนี้ใครมีความสุขมากกว่ากัน มันตอบไม่ได้เพราะมันไม่มีตัวชี้วัด เพราะฉะนั้นสภาวะมันก็เหมือนกันถามว่าระหว่างคนคนหนึ่งสมมติว่าคนคนหนึ่งญาติตาย เป็นทุกข์เสียเหลือเกินอีกคนหนึ่งไม่เป็นทุกข์เพราะฉะนั้น ในเรื่องต่างๆเนี่ยมันไม่มีอะไรชี้วัดว่าใครเป็นสุขหรือเป็นทุกข์มากกว่ากัน ถึงแม้บางคนเนี่ยอกหักเหมือนกันบางคนอกหักก็เฉยๆบางคนอกหักร้องไห้แทบตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องอย่างนี้เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องที่รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนเพราะฉะนั้น สุขหรือทุกข์เนี่ยพอเวลาเราไปเจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างสมมุติว่า เราไม่ทำความชั่วนะเราก็ปิดตัวนี้ไป สมมุติว่าวันนี้เราได้รักษาศีล พอเราไปรักษาศีลกลับมาปุ๊บเรามีความสุขพอจบเรื่องหนึ่งปั๊บสุขก็หมดไป นึกภาพออกไหม คราวนี้ไอ้สุขหรือทุกข์เนี่ยสุขหรือทุกข์เนี่ย เราจะเรียกอะไรเรียกชื่อมันว่าไหนอะไรมันสุขมันทุกข์เราถึงสมมุติชื่อสิ่งที่ไม่มีให้มีเรียกชื่อมันว่า จิต เพราะฉะนั้น เมื่อเราไม่ทำความชั่วเราก็ปิดอบายภูมินะเราทำความดีไม่หวังผลตอบแทนเราก็ปิดสวรรค์สุขถูกไหมไอ้สภาวะแบบนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าจิตว่างหรือจิตที่เป็นอุเบกขาเพราะฉะนั้นมันบัญญัติสิ่งที่ไม่มีให้มีชื่อเรียกเพราะฉะนั้นเมื่อเราลบสมมุติบัญญัติออกลบชื่อเรียกมันออกปั๊บ เรามีตัวตนไหม
ไม่มี ว่าง
สรุปว่าเรามีตัวตนไหม
ไม่มีค่ะ
มันจะมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดและทุกข์เท่านั้นที่ดับนะนี่เป็นหลักการลึกของพุทธศาสนานะที่ผมถ่ายทอดให้พวกท่านได้ฟังแล้วก็ เป็นการบรรยายในระดับนานาชาติ นะเพื่อแก้ข้อสงสัยของเรื่องพุทธศาสนาที่เรา ถ้าในเมื่อเราไม่มีตัวตนคนอื่นมีไหม ไม่มีมันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของมันอย่างนั้นเกิดจากสิ่งที่มากระทบเขาเรียกผัสสะ มีใครมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไร คราวนี้ตะกี้คุณลุงถามเรื่องกิเลส นะกิเลสเครื่องเศร้าหมองคราวนี้เรามาดูหน้าหลัง นะในเรื่องให้เอาชีทหน้าหลังขึ้นมาดู คราวนี้เรามาแยกประเภทของกรรม กรรมหนัก5อย่างซึ่งการทำแล้วให้ผลทันทีเพราะฉะนั้นทุกคนห้ามทำคือ1ก็คือการฆ่าบิดา การฆ่ามารดานะ การฆ่าพระอรหันต์หรือการฆ่าคนดี นะหรือว่าการทำร้ายพระพุทธเจ้าและที่สำคัญคือการยุยงคนดีให้แตกแยกกัน กรรม5อย่างนี้เป็นกรรมหนักถ้าใครกระทำแล้วให้ผลทันที ส่วนการฆ่ามนุษย์นะการลักทรัพย์การพูดโกหกการประพฤติผิดในการเราดูเจตนาเป็นหลัก อีกหัวข้อหนึ่งที่เราเรียกว่าสุราเมรยะมัชฌปมาเนี่ยสุราเมรยะไม่ได้แปลว่าเหล้าอย่างเดียวสุราเมรยะเนี่ยเขาแปลว่าช่องทางแห่งความเสื่อมคือเมื่อคุณทำไปแล้วเนี่ยมันเป็นมูลให้เกิดกรรมกิเลสเครื่องเศร้าหมองก็คือหนึ่งคือการดื่มสุรานะการเที่ยวกลางคืน การเพลิดเพลินหลงระเริงในการละเล่นเหมือนเด็กติดเกมนะการเล่นการพนันการคบคนชั่วเป็นมิตรและการเกียจค้านการทำงาน นะผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า เจตนา คือตัวกรรม เจตนาคือตัวกรรมมีไก่อยู่ตัวหนึ่ง ไก่ตัวหนึ่ง สมมติว่าเราฆ่าไก่ตัวนี้เป็นอาหาร ใครว่าบาปไม่บาป ใครว่าบาปยกมือ ใครว่าบาปยกมือ ใครว่าไม่บาปยกมือ นะ เขาบอกว่ามีสัตว์10 อย่างนะที่พระพุทธเจ้าห้ามฉันอันนี้เป็นความรู้ชั้นลึกเขาเรียกว่าสัตว์ที่มีอายุเกินกว่า1 วิกัป 1 วิกัปเนี่ยก็คือ10 ปีสัตว์ประเภทนี้จะมีขบวนการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าสัตว์มีอายุต่ำกว่า10 ปีจะไม่มีขบวนการเวียนว่ายตายเกิดเขาเรียกว่าสัตว์ที่ตายแล้วสูญ อย่างเช่นปลาไก่เป็ดหมู นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็น สัตว์ที่พระพุทธเจ้าห้ามฉันจะมีมนุษย์มีช้างมีเสือมีม้านะมีหมาป่ามีอะไรซึ่งเป็นสัตว์ที่มีอายุมากกว่า10 ปีเพราะฉะนั้นสัตว์ประเภทนั้นจะมีขบวนการเวียนว่ายตายเกิด เพราะฉะนั้นถามว่าเอ๊ะเราฆ่าไก่เพื่อเป็นอาหารเนี่ยมันเป็นกรรมไหมจริงๆแล้วมันเพียงเป็นเพียงกรรมเล็กน้อยเขาอนุโลมตามหลักปฏิจจสมุปบาท เพราะมีที่มาที่ไป เพราะคุณต้องการทำเป็นอาหารแต่ในกรณีถ้าคุณเอาไก่ไปตีกัน เป็นกรรมทันทีถือเป็นการทรมานสัตว์ รู้จักการแยกแยะหรือยังว่าเขาแยกยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาห้ามไม่ให้เราฆ่าเนี่ยคือไม่อยากให้ทุกคนฆ่าคือถ้าเราไม่ได้ประกอบอาชีพนั้นโดยตรงเราก็ควรที่จะไม่ฆ่าไม่ควรจะไปฆ่าเขายกเว้นแต่ว่าเขามีเจตนาที่จะต้องทำเพื่อเลี้ยงชีพคือไม่มีอาชีพอย่างอื่นแล้วต้องฆ่าสัตว์เพื่อมาขายเป็นอาหารอันนั้นเขาเรียกว่ายกเว้นตามหลักปฏิจจสมุปบาท ก็คือว่ามีที่มาที่ไปของการกระทำนะแต่ถ้าเราเอาไก่ไปตีกันเมื่อไหร่เป็นกรรมทันที เช่นเดียวกันเหมือนคุณไปตกปลาเพื่อมาเป็นอาหารนะเลี้ยงชีพโอเค อันนั้นใช่แต่ถ้าคุณเข้าฟิชชิ่งตกปลาเป็นกีฬาถือเป็น กรรมทันทีเพราะเป็นการทรมานสัตว์ เพราะฉะนั้น เราดูที่ไหนที่อย่างที่ผมบอกเนี่ยเจตนามันมีสองฝั่ง เจตนาที่จะทำเป็นอาหารเจตนาที่จะทำให้เขาเป็นทุกข์ เห็นอย่างเจตนาที่มันมีความแตกต่างกัน คุณลุงสงสัยไหม นะ นะคราวนี้เราก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลมากนะเพราะปกติเนี่ย มนุษย์เนี่ยเราทำความดีมากกว่าความชั่วอยู่แล้วนะอย่าไปฆ่ากรรมหนัก5อย่างผมบอกเลยนะฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าคนดีแล้วก็ยุยงคนดีให้แตกแยกกันห้ามเป็นอันขาดเพราะถ้าคุณทำแล้วเนี่ยให้คุณสร้างวัด10 วัดคุณก็ไม่รอด นะส่วนตัวอื่นเนี่ยเราถือเจตนาเจตนาเป็นกรรมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเนี่ยคนเราทำความดีมากกว่าความชั่วอยู่แล้ว มีอะไรสงสัยไหม ครับผม ครับ เดี๋ยวนะ การฆ่ามนุษย์เนี่ยเป็นบาปอยู่แล้ว เอานะ เดี๋ยวผมจะให้ความรู้ชั้นลึกให้คุณฟังอย่างหนึ่งเดี๋ยวคุณจะถามว่าแล้วทหารเขาไปรบเนี่ย ไปฆ่าเขาเนี่ยแล้วแสดงว่าทหารตกนรกหรือเปล่านะเดี๋ยวฟังตรงนี้
เขาก็ฆ่าตัวเอง
ฟังไว้เป็นความรู้ชั้นลึกของพุทธศาสนานะสมมุติว่า มันจะมีการฆ่าเนี่ยจะมีสองลักษณะคือการป้องกันตัว กับเจตนา นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำของคนคนหนึ่งที่มีเจตนาที่จะเอาชีวิตผู้อื่นเนี่ย คนที่จะเอาชีวิตผู้อื่นเนี่ยนะก็คือเขาต้องการที่จะฆ่ามนุษย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ศีลเขาไม่สมบูรณ์ เขาไม่สามารถดำรงตนเป็นมนุษย์ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อเขาไม่ใช่มนุษย์เราฆ่าเขาไปก็เหมือนฆ่าหมาตัวหนึ่ง แต่ถ้าเราไปฆ่าคนมีศีลเนี่ย เมื่อเขามีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์เนี่ยเขามีโอกาสที่จะขึ้นสวรรค์เขาวัดกันที่ตัวศีล นึกภาพออกไหมถ้าคุณมีศีลสมบูรณ์คุณได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์แต่ถ้าคุณไม่มีศีลไม่สมบูรณ์เขาเรียกว่าสัตว์เดรัจฉานหรืออสุรกายที่จะเอาชีวิตผู้อื่น เขาอนุโลมตามหลักปฏิจจสมุปบาท การทำงานของภูมิในเวสสุวรรณเขาก็ ดูตาม ความเป็นจริงว่าความเหมาะสมมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องภูมิให้คุณฟังนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้รู้เนี่ยมีหน้าที่บอกในเรื่องเกี่ยวกับอะไรเป็นบาปอะไรเป็นกรรมอะไรคือนิพพานแต่หน้าที่การตัดสินใจว่าพวกคุณจะไปไหนอยู่ที่คนคนเดียวครับคือท้าวเวสสุวรรณจะเป็นผู้ตัดสิน เพราะฉะนั้นเวลาคุณทำความดีอะไรไว้หรือทำความชั่วอะไรไว้คุณไม่ต้องนึกถึง พอคุณลงไปปุ๊บเหมือนคอมพิวเตอร์เลย read เลยปุ๊บปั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 ๊บทำอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปโกหกเขา แล้วเราทำอะไรไว้เราไม่ต้องไปบันทึกนะ
อย่าหนีนี่
นะ <laughs>
เก็บไปใส่บ่
มีใครเข้าใจหรือยังครับ อันนี้เราพูดถึงทฤษฎีที่ว่า พุทธศาสนาเนี่ยสอนให้คุณพ้นทุกข์ทุกสองอย่างคือทุกข์ในปัจจุบัน และตอนเรามีชีวิตอยู่ นะ ปัจจุบันก็คือพ้นทุกข์ด้วยอริยสัจสี่ ทุกข์ตอนที่เราตายไปแล้วแล้วเราไม่ต้องเกิด เพราะฉะนั้นด้วยหลักอริยสัจสี่ของพุทธศาสนาเนี่ยถ้าเราศึกษาแล้วเราสามารถป้องกันทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบัน โดยที่เราไม่ต้องไปมองว่านรกสวรรค์มีหรือเปล่าด้วยซ้ำ นึกภาพออกไหม หลักพุทธศาสนาเนี่ยคุณถ้าคุณศึกษาแล้วเนี่ยมันทำให้คุณพ้นทุกข์ได้ในปัจจุบันไม่ต้องไปมองข้ามถึงนรกสวรรค์ด้วยซ้ำปกติเนี่ยผมจะบอกให้คนเราเนี่ยไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ก็จริงแต่ถามจริงทุกคนทำเผื่อไว้ไหมเผื่อทุกคนนะครับ ไม่เชื่อหรอกครับนรกสวรรค์มีจริงแต่อย่างน้อยก็ทำเผื่อไว้เผื่อพลาด จริงหรือไม่จริง มันเป็นอย่างนี้ทุกคนพูดอ่ะโอ้ยนรกสวรรค์ไม่มีแต่ถามว่าให้ทำบุญทำไมทำกลัวพลาด ถ้าคิดว่านรกสวรรค์ไม่มีก็อย่าไปทำเลย แค่นั้นเอง ต่อไปก็ อันนี้ผมอธิบายในหัวข้อหลักๆก็คือจบไปแล้ว นะมีใครสงสัยในเรื่องของนิพพาน อริยสัจสี่นะแล้วก็มรรคมีองค์แปด นะสรุปของมันก็คือคิดดี นะ พูดดี ทำดีแล้วหัวข้อสุดท้ายก็คือมองโลกในแง่ดี ทีนี้เราจะมาดูทฤษฎีต่อไปของทางพุทธศาสนาคราวนี้เราจะเริ่มเป็นหลักวิชาการนิดนึงนะ ซึ่งจริงๆแล้วพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นหลักวิชาการ นะไม่ใช่หลักที่เรามาคุยกันสนุกสนานเฮฮาแต่ทีนี้ว่าบางทีเราไม่เจอ คนที่มีความรู้ในระดับหลักวิชาการเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจนะ หรือเขาให้เหตุผลเราไม่ได้ สามทฤษฎีที่ผมจะ